แม่เลี้ยงเมย์มาหาถึงที่เลยโอ้อ้าม
พี่ปิยา อีเนี่ยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดี๋ยวเอาร่มก่อนไหม
ไม่เปียก แม่เลี้ยงเมย์มาหาครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อยากใช้นะ
จะมานะแค่นั้นไหม
วิดีโอ
วิดีโอมีไหนเดี๋ยวก่อนหาก่อน เออจะมานะดิ
อ้อนอ้อน แดงครับ ครับยังลูกครับยังครับ
พี่ปิยาคนเดียว
อร่อยไหม
อะไรครับผม
อร่อยไหมครับ ทำสายตาอ้อน ก็ขอบคุณแม่เลี้ยงเมย์นะคะที่แวะมาหาพ่อพายนะคะ
อันนี้นั่ง
ได้ค่ะนั่งได้
ลงนะลง
เดี๋ยวไปเอา อาหาร
ลง
ขออัดเป็นคลิปยาว
นะขาถอย
เอาไฟห้างหน่อย
อุ้ยยังหล่อเลย ฝั่งไหนอ่ะนั่งที่ไหนอ่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้ บน
แล้วเมย์จะได้ในไทยหนูเลยเอาไหม
นี่ เป็นไง
พี่ปิยะเคสนะพี่ปิยะ
หล่อเลย อ้ำ
เอ้ยยังหล่อเลย เฮ้ยพี่ปิยะ
อร่อยไหมครับ อร่อย
บน
อร่อยจังเลยครับ
ไม่รู้ไม่จะก็ถ่ายวิดีโอ
ดีใจไหมแม่เลี้ยงมาหาดีใจไหมครับดีใจไหม อ้ามดูลิ้นเด็
พี่ปิยะเป็นโย
ก็นะคะแม่เลี้ยงเมย์นะคะก็คือเรามาอยู่ที่นี่นะคะ ได้ประมาณ6วันแล้วนะคะคือเห็นน้องๆควานถ่ายรูปนะคะก็เลยบอกว่า
พี่ปิยะพี่ปิยะ
อุ้ยอยากถ่ายมั่งจังเลยนะคะอันนี้ก็เป็น
พี่ยะถ่ายไหม
แฟ นของเจ้าของปางนะคะ
เนี่ยก็จะก็ถ่ายหนูรูปสุดเบด
เป็นแฟนของ น้องชาลี
ฮะ
จะถ่ายหนูรูปแล้วเบดแล้วก็
นะคะ
ไม่เอากล้วยมาก่อน
เป็นแฟนของน้องชาลีนะคะ เจ้าของปางนี้นะคะบอกว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นไหมคะ <laughs> ก็คือ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นที่สุดเลย
ไม่เคยเห็นช้างงานะคะก็คือแบบเห็นแล้วแบบตื่นเต้นดีใจกันมากเลย
ไม่เคยสัมผัสแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากแบบจะมีช้างเล็กใช่ค่ะ
เป็นช้างน้อย
น้องเมย์ร้อยหน้าข้างหลังสิ
เราคนอีกนี้
เออ
ค่ะนี้
เหมือนช้างน้อยใช่ไหมโอ้ยดูดีใจอย่างแรง
แล้วมันสูงเลยนะ
สูงไหม
โอเค
น้องเมย์ มาเรีย
อร่อยเลยขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวจะถ่ายให้ ไป
โอ้ตดด้วยมีเสียงตด
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
จะบัตรเลยที่อาชาตัวไหนน้องเมย์
นั่งตรงขาหน้าก็ได้นะคะ
โอ้ขาหน้าดีอ่ะอุ้ยขาหน้าสวยขาหน้าสวย
เออ
ขาหน้าได้ค่ะนั่งขาหน้าก็ได้ขาหลังก็ได้
อยู่แล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเอามาป้อนเลยเอามาป้อนเลย
อยู่แล้วนะไม่ได้แล้ว
ทำไมเขาจะนักตีนะ
ล้าง
โอ้จะขอกินอย่างเดียวเลยอ้วน ขอกินหน่อย
ตัวนั้นไม่ได้ใครละเอ็นหรอ
สวยมากเลยค่ะ
เอาลง
เจอสาวๆไม่ได้นะอ้วนอ้อนกินเลยอ่ะ
เห็นสาวสวยไม่ได้เลยเนาะ ใช่ไหม
พอสาวสวยมาปุ๊บนี่เอาจิกกาจูออกมาโผล่โชว์เขาเลยอ่ะ <laughs> เจอสาวไม่ได้เลย
มาดิพี่เบียร์อีไป พี่ไปเดี๋ยวจะถ่ายให้
เดี๋ยวไปพี่ถ่ายพอนะไม่ต้องวิดีโอก็ได้นะพี่กลัว
เออโอเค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  เดี๋ยวเอามาหมดนั่นน่ะสองหวี โอ้โห
เขาอ้อนเขาเหมือนเด็กไหม
สวยมาก
เอาอย่างรอดน้ำบีก่อนเนาะ
ได้เลยค่ะ
วิดีโอหรือว่า
ได้หมดเลยกล้องก่อนก็ได้
ได้หมด
โอเค
ได้หมดเลย
โอเคโอเค
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่เลี้ยงนะคะแล้วก็เพื่อนคุณแม่นะคะที่โอ้ดูขอ
ชิโน่แน่ชิโน่แน่
ที่นอนตรงนี้
เลย
มือด้านซ้ายป้อนไหมถึงจะสวยใช่ใช่
ด้านนี้เหรอ อ้าว
ดูทำตา
โอเคมองมองมองกล้อง โอ้สวย วิดีโอ
ใครจะวิดีโอ
เออนี่เกเด สวย
เอาไปคุยเลยดิ
ฮัลโหล
อ่ะถ้ายืนไฟห้างหน่อยดิไฟห้างหน่อยยืนตรงกลางด้วย
อยู่ตรงกลางตัวนี้เนาะ
ใช่
ปิกาจูออกไม่ได้นะตัวเอง
<laughs>
อ้าว
กิกกระจูออกไปได้นะ
ปิกาจูออกไม่ได้นะ แหมเห็นสาวแล้วสิ เห็นสาวไม่ได้เลย
น้องๆควานเขาบอกขอถ่ายหน่อยได้ไหมบอกได้ถ่ายเลย
โหเห็นชาลีถ่ายแบบสวยมาก
สวยมาก
และอิจฉามีความอิจฉาทีนี้
เออเปิดการเรียนหน่อยดิ
จะฝึกกะปะ จะฝึกกะปะ
แล้วไม่ถ่ายเลยเหรอ
ชิโน่เออชิโน่พี่
ที่นอนตัวนี้เหรอที่นอนตัวไหน
เออ
นั่นตัวหลัง
โอ้ยดูดูความอ้อนของเขา ไอ้อ้วน เห็นสาวๆไม่ได้นะอ้อน
จับมันรีบไปไหน
หมดแล้ว
ก็พี่ๆแม่ๆ FC นะคะแวะมาหาได้นะคะ
ลง
ช่วงนี้ก็
ขอบคุณครับ
ลงมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
กำลังปรับปรุงสถานที่อยู่นะคะเอ้
เออ
ยยืนได้ยืนได้ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่ทำไม
นี่ดูทำโอ้หล่อเก๊กดูเก๊กหล่อ่
โอ้โหอย่างเท โอ้โห
ยิ้มหน่อยยิ้ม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 หน่อยยิ
อุ้ย้
ม
ทำไมเข้ามาได้ตรงนี้
ยิ้มหล่อๆยิ้ม ยิ้ม
เดี๋ยวนะแม่
หา
เข้ามาอยู่ก็อยู่ฝั่งนี้
เอาเลยค่ะเอาเลย
ฝั่งไหน
แล้วแม่
แต่ต้องอยู่ฝั่ง
อ่ะ
เอาเลยเอาเลยถ่ายเลยค่ะ
อยู่ฝั่งนู้นก็ได้อยู่ฝั่งนู้นก็ได้ วนลง
อุ้ยยิ้มหน่อยยิ้ม
วน
ยิ้มละเหรอ
พี่เบียร์ต้องอยู่ฝั่งนี้
ก็เดี๋ยวต้องอยู่ฝั่งนี้แป๊บนึง
ยิ้มละเหรอ เจอสาวๆเจอของกินไม่ได้นะเนี่ย